สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กสั่งนกโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีก็ขอขอบพระคุณครับช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสล้างเจลครับครับวันนี้โรบิดเอ้โควิดระบาดครับนี่ครับมาแล้วครับนกต่อเก่าๆครับนี่จุดจวดครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับนี่เราคัดแล้วคัดอีกครับนี่ครับ ตัวนี้เจ้าเมษากุกเดียวครับนี่ครับดูครับนี่ นี่ตัวไหนพะเนียดครับนี่ลูกยี่ห้าครับตัวนั้นลูกห้าสิบครับ ครับไอ้ ครับไอ้ตัวนี้เสียงโตกุกเดียวครับนี่ตัวนี้ครับนี่ ครับไอ้อ่างอ่างหนึ่งอ่างสองครับนี่ นี่ครับดูครับเจ้าเมษาเอาแล้วครับนี่โกโก้โกโก้ครับ นี่ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมได้ฟังครับนี่เราคัดแล้วคัดอีกครับนี่ครับ นี่ชอบตัวไหนก็โทรหานกเขาใหญ่บุรีจะได้จัดส่งครับนี่ นี่จวดจวดครับจวดจวดครับนี่ ครับ ของแท้แน่นอนน้องโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับนี่ นี่ มาแล้วครับของเด็ดๆครับ เก๋าๆนี่นี่ นี่กุกเดียวทั้งคู่ครับนี่ อืมนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ นี่ นี่ ต่อได้ทั้งสองอย่างครับสายไฟและพุ่มไม้ได้ครับนี่ นี่ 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 อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่บุรีครับจะได้มีโอใหม่ๆไว้รับชมครับนี่ครับนี่ สวัสดีครับ